สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาเจอกับครูภูมิเช่นเคยนะครับ ครูภูมิก็มีเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาสอนนักเรียนครับ นั่นก็คือคำคล้องจอง ถ้านักเรียนยังจำกันได้ คำคล้องจองครูภูมิเคยสอนในระดับชั้นป .หนึ่ง ไปแล้วใช่ไหมครับ ว่ามีเทคนิคในการดูอย่างไรว่าคำนี้คือคำคล้องจอง ถ้านักเรียนลืมแล้ว หรือบางคนอาจจะเป็นนักเรียนใหม่ที่ยังยังไม่ได้เรียนกับครูภูมิที อย่างวันนี้ครูภูมิก็จะนำเรื่องคำคล้องจองมาสอนให้นักเรียนรู้อีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าลักษณะของคำคล้องจองเป็นอย่างไร มีวิธีการสังเกตอย่างไรว่าคำนี้คือคำคล้องจอง อย่างไรก็ตาม ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูภูมิก็จะมาสอนเรื่องคำคล้องจอง ก่อนที่จะเรียนอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ และกด Subscribe กันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ คำคล้องจอง ชื่อเขาก็บอกกันอยู่แล้วนะครับว่าคล้องจอง คล้องจองในที่นี้มีความหมายก็คือการสัมผัส นำคำสองคำมาสัมผัสกันโดยที่จะต้องมีสระและตัวสะกดที่เหมือนกัน เขาจึงเรียกคำนี้ว่าคำคล้องจอง เมื่อนักเรียนทราบความหมายของคำคล้องจองแล้ว ครูภูมิก็จะสอนเทคนิคในการสังเกตง่ายๆของคำคล้องจองให้นักเรียนได้ดูกันนะครับ ข้อสังเกตก็คือคำคล้องจองเวลานักเรียนดูนะครับ นี่ดูที่ข้อสังเกต เขาให้นักเรียนดูที่คำพยางค์หน้ากับคำหลัง คำหน้ากับคำหลัง คำหน้าครูภูมิจะแทนด้วยกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพู ส่วนคำหลังครูภูมิจะแทนด้วยกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ เวลาเราสัมผัสกันหรือคล้องจองกัน คำหน้าเราจะดูที่พยางค์หลัง ส่วนคำหลังเราจะดูที่พยางค์หน้า ซึ่งคำสองคำนี้จะต้องมีความคล้องจองกัน คล้องจองกันอย่างไร จากความหมายเขาบอกแล้วว่าจะต้องมีสระและตัวสะกดที่เหมือนกัน เช่นครูภูมิจะยกตัวอย่างคำว่า โรงเรียน คำว่าโรงเรียนเป็นคำหน้า เราก็ต้องดูที่พยางค์หลัง ส่วนคำที่เราจะนำมาสัมผัสที่เป็นคำหลังนั้น ครูภูมิจะเอาคำว่า เขียนอ่าน คำหลังเราก็ต้องดูที่พยางค์หน้า นักเรียนจะเห็นว่าคำว่าเรียนที่อยู่ที่คำหน้า ครูภูมิจะนำคำว่าเรียนมาผสมด้วยสระเอียและก็ตัวนอหนูใช่ไหมล่ะครับ เช่นเดียวกับคำหลังพยางค์หน้าก็คือคำว่าเขียน ก็จะเอาสระเอียกับนอหนูมาผสมเหมือนกัน ตามกฎเกณฑ์เขาบอกว่าคำคล้องจองต้องมีสระและตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน นักเรียนจะเห็นว่าคำว่าเรียนกับคำว่าเขียน ผสมด้วยสระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกันเลยครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าคำคล้องจอง ต่อไปครูภูมิจะให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำคล้องจองกันครับ เมื่อนักเรียนเปิดแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าคำคล้องจองจะแบ่งออกเป็น สาม ชุด มี สอง คำ สาม คำ และ สี่ คำ สอง คำครูภูมิได้สอนไปแล้วในสไลด์ที่แล้วนะครับ นั่นก็คือคำหน้าเราจะดูที่พยางค์หลัง ส่วนคำหลังเราจะดูที่พยางค์หน้า นักเรียนต้องทำความคล้องจองแบบนี้กันไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับคำคล้องจอง สาม คำ เราก็ดูเหมือนเดิมครับ เราดูคำหน้าที่พยางค์หลัง และคำหลังที่พยางค์หน้า และเราก็ดูแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ คราวนี้ครูภูมิจะมาเจาะลึกที่คำคล้องจอง สี่ คำ คำคล้องจอง สี่ คำเราสามารถดูได้ สอง ชุดนะครับ เริ่มจากชุดที่หนึ่งก่อน ชุดที่หนึ่งเขาบอกว่าคำด้านหน้าให้ดูที่พยางค์หลังเหมือนเดิมเลยนะ และคำด้านหลังให้ดูที่พยางค์หน้า ชุดที่หนึ่งจะเหมือนกับคำสองคำและสามคำที่ครูสอนไปนะครับ แต่ชุดที่สองจะไม่เหมือนกันตรงที่คำหน้าเราดูที่พยางค์หลัง อ่า คำหน้าเราดูที่พยางค์หลังเนาะ ส่วนคำหลังเราจะดูที่พยางค์ที่สอง ดังนั้นครูภูมิสรุปว่าคำคล้องจองสี่คำสัมผัสได้สองกรณี กรณีที่หนึ่งคือคำหน้าดูพยางค์หลังและคำหลังดูพยางค์หน้า นี่คือกรณีที่หนึ่ง ส่วนกรณีที่สองเขาบอกว่าคำหน้าดูพยางค์หลัง ส่วนคำหลังดูที่พยางค์ที่สอง อ่า คราวนี้ครูภูมิจะสรุปให้นักเรียนฟังเพื่อเข้าใจอีกหนึ่งรอบ มาดูที่คำคล้องจอง สองคำและสามคำนะครับ จะใช้ข้อสังเกตเหมือนเดิมเลยเนาะ เขาใช้ชุดเดียวกันตามที่ครูภูมิเคยสอนไปแล้วนะครับ นักเรียนดูที่คำหน้า คำหน้าครูภูมิให้นักเรียนดูที่พยางค์หลัง ส่วนคำหลังครูภูมิให้นักเรียนดูที่พยางค์หน้า สองคำนี้จะต้องมีความคล้องจองกัน ในกรณีนี้ครูภูมิขอยกตัวอย่าง สามคำนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น เช่นครูภูมิให้คำว่า โลกแสนสวย อ่า โลกแสนสวย โลกแสนสวยเป็นคำหน้า เราก็ต้องดูที่พยางค์หลัง เราจะเอาคำอะไรมาทำความคล้องจองกัน นั่นก็คือครูภูมิเอาคำว่า รวยมั่งมี อ่า รวยมั่งมี ซึ่งครูภูมิก็นำคำว่ารวยมาคล้องจองกันใช่ไหมล่ะครับ นักเรียนจะเห็นว่าคำว่าสวยเขาก็จะผสมด้วยสระอัวและมาตราตัวสะกดก็คือแม่เกย เช่นเดียวกับคำว่ารวยเขาก็ผสมด้วยสระอัวและมาตราตัวสะกดก็คือแม่เกย เห็นไหมล่ะครับ เขาก็นำมาคล้องจองกัน อันนี้คำคล้องจองสองคำและสามคำ ต่อมาคำคล้องจองสี่คำ เวลาสังเกตก็จะมีการสังเกตอยู่สองกรณีเช่นเดียวกันนะครับ ดูที่ข้อสังเกต ครูภูมิจะสรุปข้อสังเกตให้นะครับ นักเรียนยังจำได้ไหมเมื่อกี้ที่เราเรียนในชุดในชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งเขาบอกว่า คำหน้าให้ดูที่พยางค์หลัง อ่า คำหน้าให้ดูที่พยางค์หลัง ส่วนคำหลังให้ดูที่พยางค์หน้า อันนี้คือชุดที่หนึ่งใช่ไหม ส่วนชุดที่สองเขาบอกว่าคำหน้าให้ดูที่พยางค์หลังเหมือนเดิม แต่คำหลังให้ดูที่พยางค์ที่สอง ดังนั้นครูภูมิสรุปให้ฟังว่าถ้าเป็นคำคล้องจองสี่คำ นักเรียนจะสัมผัสได้แบบนี้กรณีที่หนึ่งก็คือคำหน้าพยางค์หลังสัมผัสกับคำหลังพยางค์หน้า ส่วนกรณีที่สองคือคำหน้าพยางค์หลังสัมผัสกับคำหลังพยางค์ที่สองก็ได้ครับ เช่นตัวอย่างครูภูมิขอยกตัวอย่างคำว่าป่าไม้ร่มรื่น ป่าไม้ร่มรื่น ชุ่มชื้นหัวใจ อ่า คราวนี้นักเรียนดูที่คำหน้า คำหน้าให้นักเรียนดูคำว่า รื่นใช่ไหมครับ เพราะว่าคำหน้าให้ดูพยางค์หลัง ส่วนคำหลังเขาบอกแล้วว่าถ้าเป็นสี่คำ นักเรียนจะดูพยางค์แรกก็ได้หรือพยางค์สองก็ได้ แต่ครั้งนี้ครูภูมินำมาสัมผัสที่พยางค์ที่สอง เห็นไหมครับ การที่เราจะสัมผัสกันเราจะต้องมีสระและตัวสะกดที่เหมือนกัน ซึ่งครูภูมิก็นำมาคล้องจองกันด้วยสองคำนี้ ด้วยผสมด้วยสระอือและตัวสะกดก็คือแม่กลนอหนูนั่นเองครับ นี่ก็คือหลักการนะครับของคำคล้องจอง เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วครูภูมิขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด โดยคำสั่งมีอยู่ว่า ให้นักเรียนเติมคำคล้องจองในช่องว่างให้ถูกต้อง มีจำนวนทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ นักเรียนต้องดูจำนวนพยางค์ให้ดีๆนะ ถ้าในคำคำนั้นมีพยางค์ เท่าไหร่ คำหน้ากับคำหลังต้องมีพยางค์ที่เท่ากัน แล้วถึงจะนำมาคล้องจองกันได้นะครับ อย่าลืมว่าคำหน้าดูพยางค์หน้า คำหลัง ดูพยางค์แรกใช่ไหมล่ะครับ ต่อมาการบ้านนะครับ ครูภูมิขอสรุปว่า ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนเติมคำคล้องจองในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยให้นักเรียนทำลงในสมุด เขียนคำสั่งและวันที่ให้เรียบร้อย ส่วนข้อที่สอง ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้าที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด ในข้อที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ครับ ครูภูมิหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นประโยชน์กับนักเรียนอย่างแน่นอนครับในอนาคต ครูภูมิขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนในการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับวิดีโอคำคล้องจอง คำคล้องจองครูภูมิก็มีเทคนิคในการให้นักเรียนดูอย่างง่ายๆ นักเรียนอย่าลืมนะครับว่าคำทุกคำจะมีกี่พยางค์ก็ตาม คำหน้านักเรียนต้องดูพยางค์หลัง และคำหลังนักเรียนก็ต้องดูที่พยางค์หน้าใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งคำคล้องจองอะไรเหมือนกันจำได้ไหมเอ่ย สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือหนึ่งเลยคือสระต้องเหมือนกัน สอง มาตราตัวสะกดต้องอยู่ในมาตราเดียวกันครับ ถึงจะนำมาคล้องจองกันได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูภูมิคิดว่าคงเป็นประโยชน์กับนักเรียนอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครูภูมิขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกับครูภูมิได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย